ปิดท้ายด้วยภาพนี้ ถ้าเกิดเด็กล้มจะทำยังไง เป็นเหตุการณ์ซึ่ง
เนี่ยนะ
อยู่ที่
ไหนเอ่ย
นี่ท่านผู้ชมฮะ มีความหวาดเสียวจริงๆดู คุณอนุวัฒน์เจ้าของคลิปบอกพื้นที่มีปัญหาอย่างนี้มาตลอดเลยน้องไบรท์ ดูภาพเลย
เดี๋ยวของไม่มี
ทีมงานหาไม่เจอ ไม่รู้หัวเรื่อง
อ๋อ ช้างมาค่ะ มันคือเจ้าพลายงาเดียวเดินเข้ามาในหมู่บ้าน เด็กๆวิ่งกันอยู่ตรงลานหน้าบ้านกระเจิดกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทางค่ะ มันวนเวียนอยู่หน้าบ้านสักพักแล้วมันก็กลับเข้าป่านะคะเจ้าของคลิปบอกว่าไม่อยากจะคิดเลยว่าสมมุติถ้าเด็กๆจะวิ่งหนีแล้วเกิดเด็กล้มอ่ะมันจะเป็นยังไงนี่เห็นไหมคะ เกิดมีคนใดคนหนึ่งล้มอ่ะ
ใหญ่มากเลยนะ อ่ะ